และแล้วในที่สุดวันที่ผมรอคอยก็มาถึงในวันที่ผมกำลังจะขึ้นแรงแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วกูมาใต้ได้ไงวะเนี่ยอ่าแล้วครับผมนะเราไปดูกันในคลิปได้เลยนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาแจกแผนและแท็กติกนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ และถ้าหากใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าโมบายราคาถูกสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านนี้เลยครับผม overtopup นั่นเองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าโมบาย Ragnarok Call of Duty หรือเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย เติมไวปลอดภัยหายห่วง ยิ่งถ้าหากบัญชีล็อกอินด้วย Facebook ยิ่งเติมง่ายเข้าไปใหญ่ แถมที่ร้านยังมีระบบตอบลูกค้าอัตโนมัติ โดยไม่ต้องรอแอดมินมาตอบคำถามใดๆ สะดวกปลอดภัยขนาดนี้ทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนแล้วนะครับที่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะจ๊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 ะฝากอุดหนุนด้วยนะครับ
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยก็ได้กันนะครับผมนะแล้วก็ผู้เล่นมือใหม่ด้วยนะครับเอาละครับผมนะและในที่สุดนะครับผมนะก็ได้ทำการขึ้นมาในที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะกับแชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผมนะและยิ่งวันนี้ก็จะใกล้ re-rank กันอยู่แล้วด้วยเลยนะครับผมนะเอาละครับผมนะและในวันนี้นะครับครับผมนะก็จะมาทำการแจกแผนและแท็กติกในการขึ้น rank แชมเปี้ยนนั่นเองนะครับผมนะและในคลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรยาวมากมายนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยก็แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาว่ากันในเรื่องของแท็กติกกันก่อนเลยก็ได้กันนะครับผมนะผมไปเลือกไว้ตรงที่นี้เลยนะครับผมนะกำหนดเองเนาะทุกคนนะใครๆก็ต้องเลือกกำหนดเองอยู่แล้วแหละเอาละครับและในส่วนของทางด้านของความเร็วเกมนั่นเองนะครับผมนะผมก็จะเลือกไว้เป็นอยู่ที่อ่าหนึ่งขีดนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ระยะทางในการส่งบอลนะทุกคนเนาะผมก็จะเลือกเป็นหนึ่งขีดเหมือนกันนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราเลือกความเร็วเกมมากๆเกินไปนะครับผมนะมันก็จะทำให้นักเตะแบบว่าหมดแรงเร็วอะไรอย่างนั้นเลยนะครับผมนะที่อันนี้ผมแค่คิดว่ามันเป็นความคิดส่วนตัวของผมเองแล้วกันนะฮะเออนะครับผมนะผมก็จะทำการตั้งไว้เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็จะให้มันแบบว่าเล่นช้าๆนะครับผมนะค่อยๆส่งบอลต่อบอลกันไปนะครับผมนะไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งอะไรนะครับผมนะว่าแผนของเรานะครับที่เราเซตมานะฮะมันก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้นเลยนะเน้นอ่าวิ่งเร็วหรือว่าหาชงหาช่องอะไรมากมายนะครับผมนะอ่าถ้าเกิดเป็นเกมเร็วแบบนี้นะมันก็จะแบบว่าดูแล้วมันหลุดตำแหน่งนะทุกคนเนาะเอออะไรอย่างนี้เลยนะครับผมนะอ่ะแล้วในในส่วนของอ่าการส่งบอลกันบ้างนะฮะซึ่งนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบสามขีดเนาะมันก็จะแบบว่าส่งแล้วมันก็จะแบบดูไหลลื่นดีนะครับผมนะแต่ว่าเออไม่คิดว่ามันจะโอเคสำหรับแผนเนาะแล้วก็อย่างกลางๆเนี่ยเอาจริงๆแล้วตั้งแบบกลางๆไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับผมนะในการส่งบอลนะทุกคนเนาะแต่ว่าวันนี้นะอันที่ผมเลือกมาไว้วันนี้นะครับผมนะก็จะเป็นแบบว่าการส่งบอลสั้นเล่นสั้นๆนะครับผมนะค่อยๆส่งบอลต่อบอลกันขึ้นไปนะฮะซึ่งแบบว่าเราจะเล่นแบบคล้ายๆกับแบบแผนของบาซ่าเนาะเออแบบตะกิตะก้าอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะผมนะซึ่งมันดูแล้วมันน่าจะแบบว่าโอเคกว่านะครับผมนะซึ่งมันจะแบบให้เราเสียบอลยากอะไรอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะอ่าแล้วครับผมนะและต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นแท็กติกการเล่นเนาะก็จะเป็นการตั้งรับอ่ามันก็จะมีตั้งรับแล้วก็มีสมดุลแล้วก็มีแบบว่าเน้นการบุกนะฮะซึ่งนะครับผมนะอ่านี่ก็เป็นสมดุลเนาะแล้วก็ การบุกนะครับผมนะที่ผมเลือกไว้เน้นเป็นการบุกนะครับผมแล้วก็เพราะว่าเราจะแบบว่าพยายามแบบเหมือนกับเน้นทีมเราว่าให้เราเน้นเน้นบุกมากกว่าตั้งรับหรือว่าอ่าสมดุลนะครับผมนะก็จะแบบบอกให้มันเน้นบุกเน้นบุกเลยครับผมนะเพื่อที่จะทำประตูเนาะเอาละครับผมนะและต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นการคุมตำแหน่งนะครับผมนะก็จะเลือกไว้เป็นอิสระเลยนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับอ่าการสร้างสรรค์เกมรุกหน้าประตูนะครับผมนะ โอเคครับผมนะต่อมานะครับก็จะเป็นการบุกกันบ้างนะครับผมนะการบุกนะครับผมการส่งบอลแนวโน้มการส่งบอลนะครับผมนะผมก็จะเลือกไว้เป็นหนึ่งขีดนะครับผมนะผมก็จะเลือกไว้เป็นหนึ่งขีดประมาณนี้เลยนะครับผมนะเพราะว่าเอ่อสองขีดสามขีดอะไรอย่างงี้นะครับผมนะมันก็แบบว่าค่อนข้างที่จะดูแล้วมันมีความเสี่ยงในการในการเล่นนะครับผมนะแล้วก็แบบแผนของเราด้วยนะครับผมนะก็จะเอาเน้นเป็นแบบว่าค่อยๆบุกค่อยๆทำขึ้นไปนะครับผมต่อมานะครับผมนะก็เป็นแนวโน้มในการเปิดบอลกันบ้างนะครับผมนะเปิดบอลแบบอันนี้ก็จะเป็นแบบเปิดเสาไกลเลยนะครับผมนะเป็นแบบเสาไกลเนาะแบบที่สามนะครับผมนะผมก็จะเลือกไว้เป็นแบบว่ากลางๆนะครับผมนะเปิดแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเปิดแบบผสมผสานเนาะเออเอาไว้ที่สองขีดนะครับผมนะเปิดแบบผสมผสานนะฮะเปิดสั้นบ้างยาวบ้างอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมและต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นแนวโน้มในการยิงนั่นเองนะครับผมเนาะมันก็จะก็จะเลือกไว้เป็นหนึ่งขีดนะครับผมนะก็จะเป็นแบบว่าบุกทะลวงขึ้นไปแล้วก็ทำประตูอะไรเป็นประมาณนั้นเลยนะครับน่าจะเป็นเหมือนเดิมเลยนะที่ผมเลือกเอาไว้ในตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ขึ้นแชมเปี้ยนนะฮะอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับผมนะแล้วก็การคุมตำแหน่งเนาะก็จะเลือกเป็นแบบว่าอิสระเหมือนเดิมครับผมนะก็จะทั้งเกมลุกเกมรับเออเกมเกมลุกแล้วก็การเล่นนะครับผมนะก็จะเลือกเป็นแบบอิสระหมดเลยนะครับผมนะเพื่อที่จะเล่นด้วยความไหลลื่นอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเห็นปะเออดูดิมันจะแบบดูแล้วมันไหลลื่นนะครับผมนะในการทำประตูเนาะ และต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของการตั้งรับกันบ้างนะครับผมนะการกดดันก็จะเลือกเป็นหนึ่งขีดแบบนี้เลยนะครับผมนะนะจะไม่เน้นแบบว่าขึ้นไปดันสูงอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะไม่เน้นเพจไม่เน้นอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะก็จะเน้นแบบว่าคุมโซนนะคุมอยู่ในโซนของตัวเองนะครับผมนะไม่บุกไม่อะไรมากจนเกินไปนะครับผมเพื่อที่จะแบบว่าเผื่อเราแบบโยนโดนยกโยนตักข้ามหัวอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นระยะห่างนะครับผมนะระยะห่างในการยืน ของนักเตะเรากับฝั่งตรงข้ามนะครับผมนะก็จะเลือกเป็นแบบว่าเลือกเป็นสองขีดเหมือนเดิมครับผมนะก็จะเลือกเป็นแบบกลางๆเอาไว้นะครับผมนะแบบถ้าเกิดเลือกเป็นสามขีดนี้เนาะมันก็จะแบบยืนห่างกันอยู่นะครับผมนะมันก็จะเหมือนกับแบบว่าเอาไว้เล่นเป็นระบบเนาะแต่ว่าเราเลือกมาแบบว่าเป็นอิสระเนาะก็จะเลือกเป็นแบบกลางๆไว้นะครับผมนะสมดุลสมดุลนะครับผมนะสั้นบ้างเอ้ยห่างบ้างชิดบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเพื่อที่จะให้เขาแบบไม่ได้ตึงจนเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับและสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็นความก้าวร้าวนะครับผมนะของอ่าผู้เล่นกองหลังเนาะเราก็จะ เน้นเป็นแบบกลางๆเนาะแบบให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมนะแบบเข้าบอลหนึ่งต่อหนึ่งอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะก็จะไม่แบบว่าเออเข้าไปบุกกันเกินเกินไปนะครับผมนะถึงขั้นบีบอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็เอาแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วกันนะอย่างน้อยก็พวดน้อยแล้วก็แบบอาจจะเสียน้อยด้วยนะครับผมนะเอาแบบกลางๆเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะประมาณนี้ครับสำหรับความก้าวร้าวเนาะและต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นแนวกองหลังนะครับผมนะผมก็จะเลือกแบบว่าคุมพื้นที่นะครับผมนะก็จะแบบว่าไม่เน้นเออจะไม่เลือกเป็นแบบว่ากับดักล้ำหน้านะครับกับดักล้ำหน้าอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเอาไว้สำหรับพวกที่เล่น press อะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเอาไว้สำหรับคนที่แบบตั้งแท็กติกแบบเป็น pressing อะไรอย่างงี้เนาะส่วนของเรานะครับผมนะก็จะเลือกเป็นแบบว่าอ่าคุมอะไรวะคุมตำแหน่งอ่ะเอออันแรกอันแรกแล้วเราจะเลือกเป็นอันแรกนะครับอ่าเราจะเลือกเป็นแบบว่าคุมพื้นที่นะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่าเกมรับนะครับจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูแผนกันต่อเลยนะครับผมนะว่าใช้แผนไหนแล้วก็นักเตะประมาณไหนกันดูนะครับผมนะ และตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของแผนการเล่นเนาะก็จะเลือกเป็นแบบว่า สี่สามสาม Holding เลยนะครับผมนะเหมือนเดิมตั้งแต่แรกที่เราเริ่มเริ่มเลือกเลยนะครับผมนะตั้งแต่ที่เราเริ่มใช้เลยนะครับผมนะก็จะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของนักเตะขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะมีนักเตะสำรองแล้วก็ตัวจริงประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแบบว่าเอาไว้กองหน้าแล้วก็กองกลางนะครับผมนะที่จะมาสำรองไว้นะครับผมนะเพราะว่าส่วนในหกตำแหน่งข้างหน้านี้นะครับผมนะกองกลางแล้วก็กองหน้านี้นะครับจะใช้พลังงานเยอะที่สุดนะครับผมนะก็จะเหนื่อยมากที่สุดเนาะจะมีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันทีหลังนะครับอ่าอันนี้อาจจะไม่ตรงตำแหน่งนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่าอ่ารอตัวแทนนะครับผมนะนั่นก็คืออ่าอาจจะเป็นเออจะเอาเจดอนซันโชเนาะทุกคนเนาะเอามาแทนนะครับผมนะอ่ะส่วนกองหลังนะครับผมนะก็จะเป็นสี่คนนี้อ่ากองหลังนะครับผมนะก็จะขอแค่เคมีแบบว่าเข้ากันได้นะครับผมนะเคมีขอสักสิบสองทั้งหมดเลยนะครับผมนะส่วนในกองหลังเนาะก็จะเลือกเป็นประมาณนี้เดี๋ยวกองหลังก็ค่อยมาเจาะลึกกันต่อแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของส่วนกองกลางกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะทีนี้นะครับผมนะในส่วนของกองกลางเนาะก็จะเป็นสามคนนี้นะครับผมนะก็จะเลือกนักเตะให้มันเข้ากับแบบว่าแผนนะครับผมเราเลือกแผนสี่สามสามเนาะเราก็จะเลือกนักเตะให้มันเข้ากันแผนของเรานะครับอ่าและในส่วนตรงนี้นะครับผมนะก็จะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับผมนะในแดนรับเนาะก็จะเป็นในตำแหน่งของ ซี ดี เอ็ม นั่นเองนะครับผมนะผมก็ใช้นักเตะที่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรเกมเกมรับธรรมชาติเนาะเป็นแบบว่า ซี ดี เอ็ม แบบธรรมชาติอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็จะเลือกเป็นแบบรอยคีนเลยนะครับผมนะเรามาดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปดูรอยคีนกันสักนิดนึงนะครับผมนะเพราะอะไรถึงเลือกนะครับผมนะหนึ่งเลยนะครับผมนะในตำแหน่งของ ซี ดี เอ็ม นี้นะครับผมนะก็นี่เลยครับต้องมีอ่าเขาเรียกว่าอะไร skill boost ตัวนี้นะครับผมนะก็จะเป็นการครองบอลเนาะเอออะไรประมาณนั้นนะก็จะเป็นแบบว่าในตำแหน่งของ ซี ดี เอ็ม นั่นแหละนะครับผมนะก็ตามรูปเลยนะครับผมนะอ่ะและตรงที่ส่วนสำคัญอีกที่หนึ่งนะครับผมนะก็คือตรงนี้ครับผม work rate ของเขานั่นเองนะครับผมนะก็จะรับสูงเนาะแล้วก็เอ่อขึ้นไป ช่วยในเกมรับแบบกลางๆนะครับผมเอ้ยเกมรุกแบบกลางๆนะครับขออภัยด้วยนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นในการเลือกใช้ ซี ดี เอ็ม ของผมนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ ซี เอ็ม กันบ้างนะครับผมนะกองกลางนะครับผมนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ผมเลือกมานะครับผมนะก็ weak foot ดีนะครับผมนะเท้าซ้ายสี่เท้าขวาห้าเนาะก็จะเป็นเซดอฟเนาะอีกอย่างหนึ่งเป็นตำนานได้ค่าเคมีเยอะด้วยนะฮะแล้วก็มี skill move นะครับผมนะสี่ดาวแล้วก็พลังงาน stamina นะครับสูงนะครับอ่าแล้วในส่วนต่อมานะครับผมนะก็จะเป็น skill boost เนาะก็จะเลือกเป็น skill boost แบบว่ามองเอออ่านเกมอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเอาจริงๆแล้วอ่าแล้วตรงนี้นะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ work rate นะครับผมนะก็จะเลือกเป็นแบบว่าสูงแล้วก็กลางนะครับผมนะในเกมรับเนาะเพื่อที่แบบว่าอ่าแล้วก็มีคุณสมบัติการทำประตูนะครับผมนะที่เลือกแบบนี้นะครับผมนะก็เพื่อที่จะแบบว่าเน้นตัวทำประตูเนาะเน้นแบบตัวช่วยในการทำประตูของกองหน้านะครับผมนะซึ่งเราจะใช้กองกลางนี่แหละนะครับผมนะเป็นตัวขับเคลื่อนเกมนะครับผมนะตัวนี้เลยนะครับแล้วก็นะครับผมนะในส่วนของค่าพลังนะครับผมนะก็แบบโหไม่ต้องห่วงครับผมนะระดับระดับเซดอฟนะครับผมนะที่เลือกใช้ก็เพราะว่าเคมีเขายังดีอยู่นะครับผมนะยังสามารถใช้ได้ดีอยู่นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูในตำแหน่งต่อมานะครับผมนะให้เพื่อนๆจำเอ่อ work rate เอาไว้ให้ดีนะครับผมนะเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบสูงแล้วก็กลางเนาะอ่ะมาดูเดี๋ยวเรามาดูเบเรลซิวานะครับผมนะเอาเอาจริงๆแล้วถ้าเกิดใครที่หาตรงนี้เป็นเอ่อ skill boost อื่นได้ก็จะดีมากเลยนะครับผมนะแต่อันนี้หาไม่ได้จริงๆครับผมแต่เบเรโดซิวานี่ใช้ดีจริงๆครับผมนะยังสามารถใช้ได้งานยังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมนะก็ยัง stamina นะครับผมนะก็สูงแหละนะครับผมนะมีความอึดสูงนะฮะก็ skill move ดีนะครับผมอ่านี่ครับผมนะที่สำคัญเลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะก็คือ work rate นะครับผมนะเห็นไหมสูงสูงนะครับผมนะขึ้นสุดลงสุดอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะแล้วก็อ่านี่พลังของเขานะครับผมนะก็จะมี playmaker เหนือชั้น แล้วก็อ่าการยิงไซก้อยนะครับนะครับประมาณนี้นะครับผมนะในส่วนของกองกลางตัวนี้นะครับสังเกตไหมครับว่าใน สาม คนนี้นะครับผมนะก็จะแบบว่า work rate ไม่เหมือนกันทั้ง สาม คนเลยนะครับผมนะอาจจะมีแบบว่า skill skill boost นะครับผมนะอาจจะซ้ำกันนิดนึงนะแต่ว่า skill boost ต่างกันได้ทั้ง สาม คนก็จะดีมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสามประสานกองกลางของเราก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราต่อมามาดูในส่วนของสามประสานแดนหน้ากันบ้างนะครับผมนะก็จะเป็นกองหน้าสามคนนี้เลยนะครับผมนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับผมนะที่เป็นตัวช่วยในการทำประตูได้เยอะมากๆเลยนะครับผมนะนั่นก็คือเฟอร์นันโดตอเรสนั่นเองนะฮะเอาละครับผมนะและในส่วนของ skill move skill boost ของเขานะครับผมนะก็จะเป็นการทำประตูแน่นอนนะครับมีการทำประตูนะครับผมเนาะเอาละครับผมนะและในส่วนของคุณสมบัติก็จะมีปั่นโค้งอะไรประมาณนี้เนาะค่าพลังดูดีดูดีเลยนะครับผมนะค่าพลังกองหน้าก็ยังถือว่ายังใช้ได้ดีอยู่นะครับผมนะยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายนะครับผมนะอ่ะและตรงนี้นะครับผมนะ work rate นะครับผมนะกองหน้าก็จะต้องขึ้นสูงนะลงมารับบ้างนะครับผมกลางครับเกมรับลงมาช่วยเชื่อมกันนิดนึงนะครับผมนะเนี่ยนะครับผมนะส่วนเกมรุกนะครับผมนะก็แบบสูงไปเลยนะครับมูลค่านะก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับผมนะ สิบห้า เอ็ม นะสามารถหาซื้อกันได้ง่ายๆ ราคาก็คุ้มค่าคุ้มราคาอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับตอเลสนะปีกซ้ายกันบ้างนะครับผมก็จะเลือกเป็นซอนฮึงมินเลยนะครับผมนะตัวนี้ก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยนยังไม่อยากนอกใจมันเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันยังใช้ได้ดี ดีอยู่นะครับผมนะและตรงนี้ก็จะเป็นอ่านี่เลยครับผมนะเท้าที่ดีนะครับผมนะดีจริงๆนะเพราะว่ามันแบบช่วยได้มากเลยนะครับผมนะในโหมด Manager นะครับแล้วราคาตอนนี้ก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะครับถ้าเกิดใครจะหาซื้อมาใช้นะครับผมนะอ่าล่ะครับผมนะแล้วก็นี่ครับผมนะเห็นป่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าพลังเขานะครับผมนะก็เยอะอยู่แล้วแน่นอนเลยนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของ work rate เนาะก็จะขึ้นสุดลงสุดเลยนะครับผมนะสำหรับซอนฮึงมินนะครับผมนะก็จะเป็นนักเตะแบบสไตล์แบบว่าเล่นแบบขยันขยันเลยนะครับผมนะชอบตรงนี้แหละนะครับผมนะก็จะมีร่างกายแข็งแรงจะมีการยิงปั่นโค้งการยิงประตูจากระยะไกลเลี้ยงบอลเร็วอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ครับผมนะสำหรับค่าพลังก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับสำหรับซอนฮึงมินนะครับประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill boost นะครับผมนะที่เลือกมานะครับก็เพราะว่า skill boost ของเขาด้วยนะครับก็จะเป็นความเร็วนั่นเองนะครับผมนะนี่ครับผมนะเห็นไหม work rate นะครับผมนะก็จะเป็นสูงแล้วก็กลางนะครับแล้วก็สำหรับอ่าคุณสมบัติเนาะก็จะมีเห็นแก่ตัวแล้วก็เหนือชั้นแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลยิงไซก้อยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกมาใช้นะครับนี่ไงครับผมนะเพราะว่ามีความเร็วมีการไปกับบอลได้ดีเปิดบอลได้ดีนะครับผมนะยิงลูกโค้งลูกโค้งได้ดีนะครับผมนะที่เลือกมานะครับผมนะก็เป็นเพราะว่าในแผนนี้นะครับผมนะในแผนที่เราใช้นะครับผมนะในตำแหน่งนี้นะครับต้องมีคนที่พาบอลลำเลียงบอลหาช่องอ่าเขาเรียกสร้างโอกาสให้เพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งเบรนาโดซิลวาแล้วก็อ่าตัวนี้นะครับผมสามารถทำได้ดีครับผมนะไอทอศาสตร์เนี่ยนะครับผมนะก็คือมันต้องมีคนที่แบบพาบอลเนาะสไตล์คล้ายๆกับเนย์มาร์เมสซี่นะครับผมนะเออเอาไว้แบบพาบอลพาเลี้ยงอะไรอย่างนี้นะครับผมนะหรือว่าจะ assist ให้เพื่อนอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าในส่วนของสร้างสรรค์เกมรุกของผมนะครับแล้วก็เกมรับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวในส่วนของกองหลังเนาะก็อ่าเอาจริงๆแล้วนะครับผมนะในตำแหน่งของกองหลังสองตัวนี้จะเข้ากับแผนนี้ครับเพราะว่าจะช่วยขึ้นไปเติมในการเล่นเกมรุกนะครับแต่ว่าจะมีข้อเสียทางด้านของเกมรับแหละทุกคนเนาะจริงๆแล้วผมก็จะมีลองเอาไว้นะครับเพื่อที่แบบว่าอาจจะมีพวกแบบยืนตำแหน่งดีแล้วก็เป็นแบบเน้นบุกนะครับผมนะก็จะเป็นเทเลสนะครับผมนะก็จะเน้นแบบบุกเลยนะครับผมนะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรแบ็กซ้ายที่แบบว่าเน้นเน้นเน้นเกมบุกเนาะเพราะว่าเราจะต้องเอาไปเชื่อมกับอีกนะครับเชื่อมกับซอนอะไรอย่างนั้นเลยนะครับผมนะข้อเสียเขาก็อย่างที่รู้ๆครับอ่าสำหรับแบ็กสไตล์นี้เนาะก็จะเสียตำแหน่งนะเวลาที่เราโดนสวนกลับตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับบริเวณเนี้ยว่างเลยครับก็เขาก็จะเปิดหรือว่าเขาจะเลี้ยงตัดเข้ามายิงได้ง่ายอยู่นะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนนะแต่ว่ามันก็ต้องมีจุดอ่อนของทุกแผนนั่นแหละนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของกองหลังเนาะผมก็จะเลือกเป็นมาร์ติเนสนะครับผมนะก็เอาแบบสองคนนี้เลยนะครับผมนะตอนนี้ก็เป็นคู่กองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับผมนะที่กำลัง work และและในเกมมันก็ work ด้วยนะครับผมนะเล่นแล้วมันอินนะอินเหมือนแบบเล่นได้ดูแข่งจริงๆด้วยเลยนะครับผมนะก็อย่างที่รู้เลยครับก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของผู้รักษาประตูครับผมนี่อันนี้ก็เป็นพระเอกคนหนึ่งเลยนะครับผมนะนี่ครับค่าพลังไม่ต้องห่วงครับผมนะความสูงนะครับหนึ่งร้อยเเก้าสิบเก้า นะครับเป็นประมาณนี้ครับผมนะสำหรับแผนและทีมทั้งหมดนะครับผมนะยังไงถ้าเกิดใครที่จะอ่าลองปรับของนักเตะที่ตัวเองมีอยู่หรือว่าแผนที่ตัวเองอยากจะใช้นะครับผมนะยังไงก็ถ้าเกิดใครที่ใช้แบบของผมแล้วไม่เข้ามือนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้ในเพจได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะยังไงก็ลองทักเข้ามากันดูก่อนนะครับผมเพื่อแบบว่าเรามีนักเตะประมาณนี้เราจะจัดแผนประมาณไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผมยังไงก็ทักเข้ามาถามกันได้เลยนะครับเอาละครับผมนะสำหรับแผนเอ่อสำหรับคลิปในวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะวันนี้ก็สามารถขึ้นแรงแชมเปี้ยนได้แล้วนะครับสามารถมาสอนและบอกคนดูได้แล้วนะครับมาแจกแผนแล้วก็แท็กติกได้แล้วนะครับผมนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย เอ็ง เอ็งนั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออ แล้วทำไมเอ็งไม่กด Subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ เออ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม